สวัสดีครับมาต่อในเรื่องของเลขยกกำลังนะครับ เกี่ยวกับการคูณของเลขยกกำลัง ทีนี้มันเป็นสามตัวแล้วนะครับสามตัวแล้วนะครับอย่างข้อยี่สิบเอ็ด สองคูณกับสองกำลังสามคูณสองกำลังสี่อ่ะเป็นสามตัวคูณกันใช่ไหมครับนักเรียนก็ไม่ต้องกังวลครับดูครับว่าฐานมีค่าเท่ากันหรือไม่ถ้าฐานเท่ากันสามารถนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยนะครับซึ่งข้อนี้สองคูณกับสองกำลังสามคูณกับสองกำลังสี่เนี่ยฐานเท่ากันหมดเลยนะครับฐานเป็นสองเท่ากันหมดเลยนะและตัวแรกครับมีเลขชี้กำลังเป็นเท่าไหร่ไม่ได้เขียนแบบนี้แสดงว่าเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งถูกไหมครับไม่เขียนแบบนี้แสดงว่าเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งนะนั่นแสดงว่าสามารถนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยครับก็เป็นสองยกกำลังหนึ่งบวกสามบวกสี่แบบนี้เลยครับก็จะเป็นสองยกกำลังแปดนะครับสองยกกำลังแปดเนาะแต่เวลาตอบตัวนี้ครับมันเป็นยกกำลังเลขคู่ถูกไหมครับก็ตอบสองกำลังแปดหรือลบสองกำลังแปดเพราะว่าถ้ายกกำลังเลขคู่สามารถเปลี่ยนฐานเป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้นะครับนะมาดูข้อยี่สิบสองครับลบสามกำลังสองคูณกับสามกำลังสามคูณกับลบสามกำลังสี่นะทีนี้แหละมีสามตัวแล้วก็จะมีฐานที่มีค่าไม่เท่ากันถูกไหมครับแต่มีสองค่ามีฐานอยู่สองตัวที่มันเหมือนกันนะครับมีฐานอยู่สองตัวที่มันเหมือนกันนะทีนี้ครับก็สังเกตว่าเราจะทำอย่างไรดีนักเรียนสามารถทำทีละคู่ได้นะครับหนูสามารถนำลบสามกำลังสองคูณกับลบสามกำลังสี่ก่อนนะครับแล้วค่อยมาพิจารณาดูว่าจะทำอย่างไรกับสามกำลังสามนะครับหรือถ้าสังเกตนักเรียนจะเห็นว่าตัวโจทย์เนี่ยครับเลขยกกำลังเป็นเลขคู่เห็นไหมไอตัวที่ติดลบเนี่ยยกกำลังเป็นเลขคู่นะครับส่วนสามกำลังสามเนี่ยยกกำลังเป็นเลขคี่ทีนี้ครับถ้าต้องการเปลี่ยนฐานให้มีค่าเท่ากันถ้าดูแนวโน้มแล้วเนี่ยอยากจะเปลี่ยนสามให้เหมือนกับลบสามจังเลยเพราะอะไรครับเพราะมันจะได้เข้าพวกเพราะว่าลบสามเนี่ยมีคนเยอะกว่าถูกไหมมีต้องสองตัวที่เป็นลบสามถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนสามกำลังสามได้ก็จะดีแต่ปรากฏว่าเราสามารถเปลี่ยนได้ไหมเอ่ยเปลี่ยนฐานจากบวกให้เป็นลบได้ไหมไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่ายกกำลังเลขคี่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนลบสามกำลังสองกับลบสามกำลังสี่ให้ฐานจากเดิมที่เป็นลบสามให้เป็นสามซึ่งสามารถเปลี่ยนได้เพราะว่าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่เห็นไหมครับเลขคู่เนาะอันนี้คือแนวคิดในการทำนะครับเพราะนั้นเริ่มเลยนะก็เป็นลบสามลบสามกำลังสองคูณกับสามกำลังสามคูณกับลบสามกำลังสี่ นะครับ นะนี่คุณครูขออนุญาตเปลี่ยนตัวนี้เนาะ สองตัวนี้นะครับ ให้จากเดิมที่ฐานเป็นลบสามให้ฐานเป็นสามเพื่อที่เพื่อที่จะสามจำนวนนี้เลขยกกำลังเนี้ยสามตัวเนี้ยสามารถคำนวณออกมาได้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสามกำลังสอง คูณกับสามกำลังสาม ขออนุญาตขยายนะครับ คูณกับสามกำลังสี่ นะ ที่ครูไฮไลท์นี่คือ สองตัวนี้คือมีค่าเท่ากันถูกไหมครับ มีค่าเท่ากันเนาะ คือสามารถเปลี่ยนจากฐานที่เป็นลบให้เป็นบวกได้ถ้าในเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่นะครับ อ่ะมาต่อเลยครับ นักเรียนก็สามารถทำไมได้เลย นำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยครับก็จะเป็นสามกำลังสอง บวกสามบวกสี่ เท่ากับ สามยกกำลัง เก้า ถูกไหมครับสามกำลังเก้าเพราะนั้นตอบได้แบบเดียวสามกำลังเก้า นะครับ ข้อที่ยี่สิบสามนะครับ ลบสองคูณกับสองกำลังห้าคูณกับลบสองยกกำลังห้า อ่ะแบบนี้ จะคล้ายๆกับข้อยี่สิบสี่ถูกไหมครับเราจะต้องเปลี่ยนฐานจากสามตัวเนี้ยที่ฐานแตกต่างกันหมดเลยเนี่ย ที่ฐานแตกต่างกันเนี่ยเราต้องเปลี่ยนให้ฐานมันเหมือนกันเพื่อที่จะมาคำนวณได้ถูกไหมครับแต่ทีนี้ ปัญหาคือ ถ้าเราจะต้องการเปลี่ยนฐานที่เป็นบวกเนี้ย ให้เป็นฐานเป็นลบ ได้ไหมเอ่ยไม่ได้เนาะใช่ไหมครับหรือจะเปลี่ยนฐานตัวนี้สองตัวนี้ ทำคล้ายๆข้อยี่ข้อยี่สิบสองคือเปลี่ยนฐานจากลบสองให้เป็นสอง ได้ไหมครับก็ไม่ได้เพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าเลขชี้กำลังมันทำไมครับ เลขชี้กำลังมันเป็นเลขคี่อ่ะถ้าเป็นลักษณะนี้ทำยังไงอย่างที่ครูเคยบอกในข้อยี่สิบสองครับว่าอีกแนวคิดหนึ่งคือนักเรียนสามารถจับคู่ คูณกันทีละตัวก่อนก็ได้หมายความว่าครูสามารถนำลบสองมาคูณกับ ลบสองกำลังห้าก่อนก็ได้จากนั้นค่อยไปทำกับค่อยไปคูณกับสองกำลังห้าที่หลัง ลำดับแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะนั้นมาดูกัน มาดูกันจะทำยังไงดี นะครับ ข้อนี้ขอจัดลำดับครับขอจัดลำดับคือนำลบสองมาคูณกับลบสองกำลังห้าก่อนนะครับ มันจากโจทย์ก่อนนะ ลบสองคูณสองกำลังห้า คูณกับลบสอง ยกกำลังห้า ครูขอเปลี่ยนนะครับสมบัติการสลับที่การคูณนะครับขอสลับนิดนึง จะเป็นลบสอง คูณกับลบสองกำลังห้าเอามาไว้ใกล้กัน และคูณกับสองกำลังห้า เนาะขอขอจับทำคู่นี้ก่อนนะครับ จากนั้นทำแค่คู่นี้ครับทำแค่คู่นี้ ทำแค่คู่นี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นลบสอง ตัวนี้ไม่ได้เขียนเลขชี้กำลังแสดงว่าเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งนะครับก็เป็น หนึ่งบวกห้า แล้วคูณกับสองกำลังห้า เท่ากับ ลบสอง ยกกำลังหก คูณกับสองกำลังห้า ทีนี้ครับเด็กๆจะเห็นอะไรไหมเด็กๆจะเห็นอะไรไหมครับ จะเห็นว่า ได้ผลลัพธ์แบบนี้แล้วตรงนี้ครับลบสองกำลังหกปรากฏว่ามันปรากฏเลขยกเลขยกกำลังที่เป็นเลขอะไร เลขคู่ถูกไหมครับแสดงว่าเราสามารถเปลี่ยนฐานลบสองให้เป็นสองได้ไหม ได้เปลี่ยนได้แล้วนะครับเพราะนั้นก็เปลี่ยนก็จะเป็นสองยกกำลังหก คูณกับสองยกกำลังห้า นำเลขชี้กำลังมาบวกกันครับสองยกกำลังหกบวกห้า เท่ากับ สองยกกำลังสิบเอ็ด เห็นนะเพราะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือสองยกกำลังสิบเอ็ด นะครับเพราะนั้นสามารถเปลี่ยนกลุ่มได้นะครับสามารถเปลี่ยนกลุ่มการคูณได้เอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนกลุ่มครับขอโทษเปลี่ยน สลับที่การคูณได้นะครับสามารถสลับที่การคูณได้ นะ โอเคครับมาข้อที่ยี่สิบสี่ ข้อยี่สิบสี่อันนี้ก็มีฐานที่ไม่เท่ากันเลยสักตัวเดียว นะครับฐานที่ไม่เท่ากันเลยสักตัวเดียว นะเพราะฉะนั้นเราต้องปรับเปลี่ยนจำนวนหรือตัวเลขให้มีฐานเท่ากันครับให้มีฐานเท่ากันตัวแรกคุ้นเคยครับ แปดตัวนี้ แปดตัวนี้ถ้านักเรียน ลอง หรือไปคำนวณทดดูนะครับเปลี่ยนจำนวนให้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ ว่าได้เท่าไหร่นะครับหรือถ้าใครไปดูแล้วว่าเลขยกกำลังน่ารู้ของครูนะครับถ้าหนูจำได้ก็จะเห็นแล้วปุ๊บตอบได้เลยว่า สองกำลังแปดไอ้แปดนะครับสองกำลังแปด แปดนะครับคือสองยกกำลังสาม นักเรียนไปทบทวนดูนะครับแปดนี่คือสองกำลังสาม นะครับ ก็คูณสองกำลังสาม นะจากนั้นครูเห็นแนวโน้มแล้วครูสามารถเปลี่ยนได้เลยไหม เปลี่ยนลบสองกำลังสี่ ให้มีฐานเป็นสองได้ไหม ได้ไหมครับ ได้เนาะเพราะว่าเลขยกกำลังเป็นเลขคู่ นะครับงั้นครูขออนุญาตเปลี่ยนเลยเนาะเป็นสองกำลังสี่ นะครับแล้วก็ทีนี้สามตัวสามตัวนี้ ทำไมเอ่ยสามตัวนี้ อันนี้เท่ากันนะ สามตัวนี้ครับสามารถคูณกันได้เลยถูกไหมครับก็เวลายกเลขยกกำลังคูณกันฐานเหมือนกันเอานำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็เป็นสองยกกำลังสามบวกสาม บวกสี่ ก็จะกลายเป็นสองยกกำลังสิบ นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือสองยกกำลังสิบ โอเคนะครับ ลักษณะนี้ต้องเริ่มนำความรู้มายำรวมกันนะครับ มายำรวมกัน ต่อในข้อที่ ยี่สิบห้า นะครับ ข้อ ยี่สิบห้า ห้า คูณกับ ยี่สิบห้า แล้วก็คูณกับลบห้ากำลังสี่ ฐานไม่เหมือนกันเลย อ่ะ แต่ทีนี้ถ้านักเรียน สังเกตนะครับ โอเค ห้า แล้วก็ถ้ารู้เลขยกกำลังหน้ารู้เนี่ย หนูจะเห็นเลยว่า ยี่สิบห้า เนี้ยสามารถเปลี่ยนเป็น ห้ากำลังสองได้ นะครับ หรือถ้าไม่ได้นักเรียนก็ต้อง ดูครับว่าเป็นจำนวนที่ไม่ใช่เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ นักเรียนก็ต้องไปเปลี่ยน นะครับ ก็ต้องไปเปลี่ยน เพราะนั้นขออนุญาตขยายนะ เริ่มเลยนะครับ ก็จะเป็น ห้า คูณกับ ยี่สิบห้า คูณกับ ลบห้ายกกำลังสี่ นะครับ ห้า นี่คือ ห้ากำลังหนึ่งถูกไหมอ่ะ เขียนก็ได้ครับ จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะ ส่วน ยี่สิบห้า สามารถเปลี่ยนเป็น ห้ากำลังสองได้ นักเรียนกลับไปทบทวนคลิปที่ครูทำเกี่ยวกับการเปลี่ยน การเปลี่ยนจำนวนใดๆ ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะครับ หรือคลิปที่เป็นเลขยกกำลังน่ารู้นะครับ ครูบอกไปแล้วว่ามีเลขยกกำลังอะไรบ้างที่ถ้าเราจำได้ มันก็จะสะดวกกับเรามากขึ้นนะครับ แล้วก็คูณกับ ทีนี้หนูเห็นแนวโน้มแล้วว่าฐานเป็นห้าใช่ไหมครับ ฐานเป็นห้าเนาะ แล้วจะต้องเปลี่ยน ตัวนี้ด้วย จากเดิมที่เป็นลบห้าเนี่ยต้องเปลี่ยนฐานเป็นห้า เพื่อที่จะคำนวณได้ ซึ่งพอดิบพอดีเลยครับว่าเลขยกกำลังเป็นเลขคู่ พอมันเป็นเลขคู่ แสดงว่าเด็กๆสามารถเปลี่ยนให้เป็นบวกได้นะครับ ฐานนะ จะเป็นห้ากำลังสี่ อ่ะ ฐานเหมือนกันแล้ว นำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยครับ หนึ่งบวกสอง บวกสี่ ก็เป็นห้ายกกำลัง เจ็ด มันตอบห้ายกกำลังเจ็ด นะครับ ไปต่อข้อยี่สิบหก ข้อยี่สิบหกนี้เด็กๆอาจจะมองว่าประหลาดประหลาด ระวังอันนี้ระวังนะครับ อันนี้มันเป็นบวกนะครับ ไม่ใช่คูณนะ มันคือบวกนะครับ มันคือบวก เอ๊ะสองยกกำลังสองบวกสองกำลังสองหนูจะคิดเป็นสี่บวกสี่แล้วได้แปด ก็ได้นะครับ แล้วเปลี่ยนแปดเป็นสองกำลังสาม ตอบแบบนี้ก็ได้ นะ ในกรณีที่เลขมันไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ ให้หนูมีไอเดียเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ <coughs> การบวกซ้ำๆนะครับ ถามว่าสองจำนวนนี้มันคือสองจำนวนมันคือจำนวนเดียวกันถูกไหมครับ มันคือจำนวนเดียวกันเนาะ มันคือจำนวนเดียวกัน เพราะฉะนั้น ลองมาดูนิยามของการคูณนะครับ ย้อนไว้กลับไป นิยามของการคูณหน่อยว่า ถ้าสมมุติหนูเจอ ทบทวนนะครับ สมมติหนูเจอสามบวกสามบวกสามบวกสามแบบนี้ครับสามบวกกันสี่ตัวแบบนี้เราสามารถเขียนในรูปการคูณได้ว่าอะไร คืออะไรครับสี่คูณสี่คูณสามถูกไหมครับเพราะว่ามีเลขสามมีทั้งหมดกี่ตัว สี่ตัว ถ้าเป็นห้าบวกห้าบวกห้าแบบนี้ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้คืออะไร คือ สามคูณห้า ถูกไหมครับแบบนี้อ่ะเก็บเป็นไอเดียไว้ยังพอจำได้เนาะนะครับตอนประถม อ่ะเพราะนั้นอันนี้ครับมันคือ มันคือสองยกกำลังสอง บวกสองยกกำลังสอง มีกี่ตัวครับเนี่ยบวกกันเหมือนกันมีกี่ตัว ตัวที่บวกกันเหมือนกันมีกี่ตัวสองตัวถูกไหมครับก็จะกลายเป็น เท่ากับ สองคูณกับสองกำลังสอง สองสีเขียวนี้มาได้ยังไง สองสีเขียวนี้มาได้ไงสองสีเขียวนี่คือ มีสองยกกำลังสองอยู่ทั้งหมด สองตัวนะครับมีสองกำลังสองอยู่ทั้งหมดสองตัว ครับอ่ะพอเปลี่ยนแบบนี้ปุ๊บอ่ะสบายแล้วนะครับสบายแล้ว อยู่ในรูปการคูณของเลขยกกำลังแล้วเนาะ ฐานเหมือนกันด้วยสบายเลยครับสองตัวนี้ยกกำลังอะไรอยู่ ยกกำลังหนึ่งอยู่เพราะนั้นก็ ทำต่อได้เลยครับก็เป็นสองยกกำลังหนึ่งบวกสอง ก็ตอบ สองยกกำลังสาม นะครับตอบสองยกกำลังสาม เนาะอันนี้ก็ย้อนกลับไปใช้เกี่ยวกับ ความหมายของการคูณนะครับความหมายของการคูณเข้ามาช่วย ครับมาดูข้อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับข้อยี่สิบเจ็ดคล้ายๆกันเลย คล้ายๆกันเลยนะครับ สามกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกสามกำลังสอง มันมีสามกำลังสองทั้งหมดกี่ตัว มีสามกำลังสองทั้งหมดกี่ตัวครับ สามตัวใช่ไหมก็เป็น สาม คูณสามกำลังสอง อ่ะเป็นการคูณที่มีเลขยกกำเอฐานเหมือนกันแล้วก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย นะครับก็เป็นสามยกกำลังหนึ่งบวกสอง ตอบ สามกำลังสาม ตอบสามกำลังสาม นะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับข้อที่สุดท้ายข้อยี่สิบแปด สี่กำลังสาม บวกสี่กำลังสาม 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 เท่ากับ มีสี่กำลังสามกี่ตัวครับ สี่ตัวถูกไหมสี่ตัวก็เป็นสี่ คูณกับ สี่กำลังสาม ฐานเหมือนกันแล้วถูกไหมครับฐานเหมือนกันแล้วอ่ะเปลี่ยนเป็น สี่ยกกำลังหนึ่งบวกสาม ก็จะเป็นสี่ยกกำลัง สี่ สี่ยกกำลังสี่ นะครับ เพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบ สี่ยกกำลังสี่ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ คูณกันของเลขยกกำลังนะครับคร่าวๆเนาะ มีประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในสมบัติถัดไปสวัสดีครับ